สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเติมไขมันนะคะ ไขมันหน้าเด็กนะคะ แล้วก็จะมาเติมตรงหน้าผากนะคะ เพราะว่ามีปัญหาหน้าผากบุ๋มเนี่ยค่ะ แล้วจะให้มันนูนนะคะเนาะแล้วก็ตรงขมับมันจะตอบนิดนึงนะคะ เติมให้มันรับกับหน้าผากนะคะ แล้วก็มีปัญหาร่องแก้มร่องแก้มลึกนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะเนาะว่าหลังทำเสร็จจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ อันนี้คือหลังทำเสร็จแล้วนะคะ ที่บอกคือหน้าผากเนาะตอนนี้คือหน้าผากนูนแล้วนะคะ ไม่ไม่ยุบเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะเนาะแล้วก็ขมับนะคะ เต็มขึ้นค่ะร่องแก้มเมื่อกี้ที่ยุบไปนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ คุณหมอมือเบามากค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ ชอบมากค่ะ
You just always playing games with my mind. Need to stop it, cause you poppin'. Know you got it. I'm just plotting. I just thought it. Yeah, you could be my J Lo. Fly girl, no halo. Uh-uh. Everything I need, you got that, yeah.